ท่านดูเส้นนะครับเส้นที่วิ่งลงมาทั้งองค์ครับเส้นนะฮะ นะท่านท่านลองดูเส้นก่อนนะครับเส้นเนี่ยวิ่งมาเหมือนฝนตกครับ นะเส้นเนี่ยวิ่งลงมาเลยนะทั้งองค์นะท่านดูดิฮะ นะครับเส้นวิ่งลงมานะครับแล้วหลังจากท่านเห็นเส้นวิ่งลงมาเนี่ย ท่านลองมองแบบผมนะฮะเรามองไปพร้อมกันนะครับ นะฮะไม่มุสาโกหกนะเราเห็นไปพร้อมกันท่านดูดิฮะ พอเราเห็นเส้นเนี่ยวิ่งลงมาผ่านจมูกผ่านหน้า ผ่านทั้งองค์ตรงไหนก็ ก็ตามนะที่ท่านมองนะมองตรงโทรศัพท์นะ ท่านจะเห็นเป็นเม็ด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 แล้วเป็นเส้นวิ่งลงมาเลยครับ นะฮะท่านนะเป็นเป็นผงนะฮะเป็นผงนะฮะ เป็นผงชนิดหนึ่งนะฮะ ท่านดูหน้าท่านเนี่ยเหมือนพระฤาษีนะครับท่านดูดิฮะ นะครับหน้าเหมือนพระฤาษีนะฮะท่านดูดิฮะ ดูลูกตาท่านนะครับลูกตาใหญ่นะแล้วเป็นเม็ดผงผุดขึ้นมาทั้งองค์ท่าน ท่านดูเขายุบหดรัดนะครับ ท่านดูสวดทรงองค์เอวท่านนะท่านดูนะท่านดู ท่านดูนะฮะสวดทรงองค์เอวนะท่านดูนะฮะ เขาหดนะเขาหดนะฮะเขาหดเขายุบเขารัดนะครับ พอเราเราดูสวดทรงเอวเราจะเห็นนะผ้าจีวรนั้นพาดลงมาจากหัวไหล่นะ หัวไหล่ขวามือเรานะฮะซ้ายของท่านพาดลงมาท่านดูนะท่านดูคลื่นผิวนะครับท่านจะเห็นเส้นวิ่งนะฮะเส้นวิ่งตัดผ่านหน้านะครับ นะมีเส้นตัดผ่านหน้ามีเส้นตัดเป็นเส้นเป็น ร้อยร้อยเส้นอยู่ในองค์พระ ของยันบทพุทธคุณนะตารางไขว้และตารางสี่เหลี่ยม ร้อยสิบสองยันนะครับยันเล็กยันใหญ่ ท่านดูนะครับ ท่านดูนะฮะเส้นเนี่ยตัดมาตรงตรงคิ้วเลยนะฮะผ่านลูกตาท่านดูนะฮะ เป็นเม็ดผงนะฮะผงผุดทำให้เราเห็นนะฮะ แล้วท่านดูนะฮะ สวดทรงองค์เอวเครื่องทรงท่านท่านดูนะฮะ นะคล้ายๆเส้นใยวิ่งทั้งองค์หรือมันใยแมงมุมท่าน นะครับพระไม่เคยออกจาก ออกมาโดนสัมผัสมือเลยเม็ดยังผิวยังกำมะหยี่อยู่ท่านดูนะ ท่านดูครับท่านดูนะฮะเราเราไล่แสงนะท่านดูนะฮะ ท่านดูความงามของท่านดิครับ ท่านดูครับ ครับท่านดูเส้นนะฮะบล็อกไม้นะเสี้ยนไม้นะวิ่งผ่านลูกตาลงมาเลยนะครับ บล็อกไม้เสี้ยนไม้นะเส้นยันนะครับ เส้นเป็นร้อยๆเส้นเลยนะเส้นยันแล้วก็ท่านจะเห็นเส้นยันท่านจะเห็นเส้นเนี่ยปรากฏ ต่างๆเนี่ยเป็นอักขระยันนะท่านดูนะ ท่านดูนะลงมาตรงตรงตรงช่วงข้อพับนะ เป็นเส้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 นผ่านมาแล้วยันเต็มเลยนะตรงตรง ตรงหน้าแข้งท่านดูนะหน้าแข้งเนี่ยยันทั้งนั้นเลยนะท่านดูนะเนี่ยผมเคลื่อนนะเคลื่อนไปดูตรงหน้าแข้งใช่ไหมเป็นยันทั้งนั้นเลยท่านฮะ ท่านดูแล้วท่านท่านนั่งอยู่บนที่งดงามมากนะฮะ ท่านดูนะครับเป็นคลื่นดอกบัวนะนั่งอยู่บนที่ดอกบัวงดงามมากนิ้วยังเห็นเลยท่านดูนะครับ ท่านดูปลายนิ้วนะครับ เดี๋ยวท่านดูปลายนิ้วนะฮะท่านดูปลายนิ้วนะท่านดูนะครับ ตาท่านสวยนะมองขึ้นไปลูกพระเนตรท่านเนี่ย เรามีชีวิตท่านดูนะท่านปลุกเสกกันนะโดยพระฤาษีนะท่านดูนะ นะเราพยายามให้ท่านเห็นแบบ ไปพร้อมกันท่าน ท่านดูผิวผิวผงครับ ผิวผงเนี่ยเขาตึงมั่งหย่อนมั่งตึงมั่งหย่อนมั่งแน่นมั่งนะฮะท่านดูนะฮะ แล้วก็จะฟูเหมือนขนมถ้วยฟูนะ เป็นขนมถ้วยฟูประมาณห้าหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะตึงมั่งอะไรมั่งท่านดูนะฮะ เนี่ย ท่านดูดิครับ ผงนะฮะผุดขึ้นมาครับ ท่านดูนะผงผุดนะฮะผุดแล้วพอได้เวลาเยอะๆสีก็เปลี่ยนครับ ท่านดูนะข้างหลังนะท่านดูนะฮะ ท่านดูนะข้างหลังนะเนี่ยเดิมๆเลยท่านดูนะฮะ ท่านดูนะฮะไม่ได้ระเบิดนะไม่ไม่ได้ระเบิดแล้วสนิมกินนะครับ เขาเป็นแบบนี้ของแม่พิมพ์ครับ นะท่านดูนะครับ นะสวย ท่านดูนะฮะ วิจิตรเลยนะท่านดูนะท่านดูนะ พระท่ากระดานนะกรุเก่านะท่านดูนะ หน้าพระฤาษีนะท่านท่านดูนะฮะ เนื้อโลหะหดยุบรัดนะฮะรัดเป็นกระดูกเส้นเป็นบล็อกไม้ครบสูตรฮะครบสูตรนะฮะเข้าใจกันนะฮะบล็อกไม้เสี้ยนไม้เส้นยันยันผงวุ้นนะมวลสารต่างๆหดสะบัดรัดยุบตามอายุ นะครับตามอายุท่านกี่ปีก็หดยุบรัดตามอายุครับท่านดูนะฮะ ครับสวยมากเลยครับ